เหมาะสำหรับสร้างบ้าน เหมาะสำหรับทำการเกษตร เหมาะสำหรับบ้านสวน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่สำหรับสร้างบ้าน สร้างที่พักอาศัยที่มีความเป็นเอกเทศส่วนตัว หรือที่สำหรับทำการเกษตร ที่สำหรับทำเป็นบ้านสวนนะครับ พูดถึงความเป็นเอกเทศยกให้เขาเลยทีเดียวล่ะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะห่างจากความเจริญเสียทีเดียว พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ โอกาสที่จะยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลนั้นมีมากมายเลยทีเดียวล่ะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับติดกับถนนคอนกรีต น้ำไฟมีครบครัน พื้นที่ทั้งหมดนะครับ สามไร่กับสองงาน และบ้านพักทรงไทยอีกหนึ่งหลังนะครับ พูดถึงราคาสามารถแตะต้องกันได้เลยทีเดียวแหละครับ จุดเด่นของพื้นที่ตรงนี้ก็คือหนึ่งละครับ เป็นพื้นที่ที่ยกสูง เดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นป่ารกเจ้าของเดิมได้ปรับพื้นที่ให้สูงกว่าระดับเดิมประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร สามารถสร้างบ้านพักเพิ่มเติมหรือปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นโดยไม่ต้องถมเพิ่มเติมอีกนะครับ ประการที่สองจุดเด่นข้อที่สองก็คือความเป็นเอกเทศ ด้านหลังนั้นเป็นพื้นที่ติดกับฟาร์มปลา ด้านซ้ายติดกับทุ่งนา ส่วนด้านขวานั้นติดกับแปลงผลไม้ ด้านหน้านั้นติดกับถนนคอนกรีตเข้าในชุมชนนะครับ จุดเด่นประการที่สามก็คือมีน้ำประปา น้ำบาดาล เรียกได้ว่าสามารถเลือกใช้กันได้เลยทีเดียวแหละครับ พูดถึงไฟฟ้านะครับ ครบครันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้า เดินสายไฟมีหม้อไฟให้เป็นที่เรียบร้อย จุดเด่นประการที่สี่ก็คือมีบ้านทรงไทย พื้นต่ำหนึ่งหลังนะครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และก็หนึ่งห้องรับแขก ซึ่งเป็นระเบียงด้านหน้ากว้างขวางเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้เลยทีเดียวแหละครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็มีข้อเสียเพียงข้อเดียวนะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่แคบด้านหน้าและกว้างด้านหลังนะครับ ราคาสามารถแตะต้องได้นะครับ เจ้าของกำหนดไว้ราคาที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ในราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อยากจะดูที่หน้างาน พิกัดอยู่ที่บ้านสร้างเหล่าตำบลยาง อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษหรือประสานงานที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า แปด สอง สี่ แปด แปด แอดไลน์ได้ในเบอร์เดียวกันนะครับ